ครับผมของเราก็จะมี2ปล่องครับก็คือของเราจะเข้าได้2เตา เสร็จแล้วก็ณตอนนี้ ปล่องของเราก็ มีการชำรุดบ้างเล็กน้อยครับแล้วก็เริ่มหัวเตาก็เริ่มโฟไม่ค่อยสะดวกแล้วแล้วก็ในแง่ของ ฝาเตาก็จะมีเรื่องของ รั่วและโก่งครับโดยการใช้งานหนักมาก ใช่ครับก็ ของเตานี้ครับเตานี้กับเตานี้เตาตะวันออกกับตะวันตกครับจะเป็นอย่างนี้ใช่ ตอนนี้เราก็จะรับ1วันก็อยู่ประมาณ6เคสครับ ที่เราจะรับได้6เคส6ศพ เพื่อบรรเทา
เท่าไหร่ตอนนี้ต่อวัน
วันละ 5-6 ศพครับ ตามแต่ว่าทางโรงพยาบาลจะส่งมา ครับผม เริ่มต้นก็ต้องเตรียมเรื่องของ PE ครับ ใส่ชุด PE ใส่ชุดป้องกันเพื่อให้ รัดกุมที่สุดครับแต่ว่าเราผู้เผาเนี่ยเราจะไม่ได้ไป ยกหรือไปอะไรนะครับเราจะคอยบอกเขาให้คนยกเขายกให้เราเรียบร้อย เมื่อเขาเตาเรียบร้อยแล้วเราปิดเตาเขาจะปิดเตาให้เราเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะ เดินเครื่องครับ ปล่อยให้อุณหภูมิขึ้นให้ได้มากที่สุดครับอย่างน้อยคือ500องศา คือเราจะใช้น้ำมันมากขึ้นใช้ไฟมากขึ้นเพื่อให้ อุณหภูมิสูงที่สุด ตามที่ทางแพทย์เขาแนะนำมาเสร็จแล้ว เราก็จะไปดูอีกทีก็ต่อเมื่อสัก700ครับถึงจะสามารถทำอะไรได้ปกติครับให้อุณหภูมิได้สูงที่สุด ในแง่ของ การช่วยเหลือครับ คนเสียก็สำคัญครับเพราะว่าบางทีบางวัดก็ไม่ได้เปิดให้เขาเผา นะครับบางวัดก็ เผาอยู่อย่างเงี้ยก็เตาก็เริ่มแยกกันทุกวัด ครับเพราะว่าหนักมาก ส่วนเตาตะวันตกนี่เริ่มโฟไม่ลง
อืม
คือต้องเวลาเผาต้องยืนเฝ้าอยู่ข้างล่าง
อืม
อยู่ก็ต้องอยู่ตลอด
นี่เผาเตาไหนอยู่
สองเตาครับ
สอง